รั้งหน้าเรามาสลับกันดีกว่า ครั้งนี้เตนล์โยนน้ำใช่ไหมครับ So next time you guys gonna receive the water. โอ้ไม่เอาเอาไหม ไม่เอา งั้นอย่าเตนล์โดนทั้ง2วันเลย เพราะแบบเราเสียดายไม่ได้มาเที่ยวสงกรานต์ช่วงโอ้สงกรานต์มันยังไม่ผ่านใช่ไหมครับ ยังใช่ ก็เสียดายมากที่ปีที่แล้วไม่ได้ไปสงกรานต์ก็เลย เรามาจัดสงกรานต์กันที่แบบแฟนคอนเลยดีกว่าครับ โอ้ ทุกคนรู้ไหมครับว่าเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไร ไม่รู้เลยเหรออ๋อเมื่อกี้ทุกคนแบบรู้ ครับเพลงต่อไปก็ เป็นเพลงที่ โอ้โห รอแป๊บหนึ่งนะครับ